สวัสดีครับ กลับมาพบกับออฟรถหมดสัญญาเช่านะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่โกดังบางนานะครับ เป็นรถ เช่าของบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับนี่ผู้ถือกรรมสิทธิ์รถทุกคันที่ออฟจัดจำหน่ายนะครับ แล้วก็รถเป็นลำดับเดียวด้วยนะครับ วันนี้นะครับออฟก็มารีวิวนะครับ Fortuner อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเจ้า Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี นะครับ คันนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับนี่เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ อ่าตัวนี้เนี่ยเป็นขับสองนะ แล้วก็เป็นปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง นะครับลูกค้านะเอ่ออันนี้ก็แจ้งรายละเอียดเบื้องต้นกับลูกค้าเลยนะครับ ด้านหน้าแบบนี้หล่อๆเลยนะครับ มีกล้อง นี่ ตรงนี้หนึ่งจุดด้านหน้านะครับ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ แอล อี ดี แล้วก็ไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ ไฟเลี้ยวหรือไฟพาหมากอยู่ด้านล่างนะครับ สวยๆแบบนี้เลยก็ออกแบบมาแบบทันสมัยเลยนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มีกล้องนี่ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของมันกันนะครับ ดูกล้องที่กระจกมองข้างนะครับนี่บันไดสวยๆนะครับนี่เดี๋ยวซูมออกให้ บันไดขึ้นสวยๆ คือคันนี้เก็บงานชิ้นเดียวนะครับ ต้องเรียนตรงๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านท้ายแบบนี้เลยครับ ไฟ แอล อี ดี นะครับ ทะเบียน สองไข่ไก่ สามเก้าห้า นะครับ นี่ นะครับ สวยๆเลย ยางเป็นยางติดปีเลยนะครับ ยางเป็นปี ยี่สิบเอ็ด นะลูกค้านะ อ่า ก็ต้องแจ้งลูกค้าไปเลยนะครับ แบบนี้ นี่ กล้องนะครับ ชัดเจนนะ อ่ะ มาดูภายในนะครับ แบบนี้ เบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีเทานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้ลูกค้า ดู ในส่วนของ สำเนานะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่จด หกห้า ก็ปี ยี่สิบสอง เนาะ อ่า เครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ลำดับเดียวบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ ผู้ถือกรรมสิทธิ์รถทุกคันที่รับจัดจำหน่ายนะครับ เลขไมล์น้อยนะคันนี้เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันนะครับ ก็พาชมรอบๆ แล้วก็ภายในกันก่อนแบบนี้นะ อืม เบาะหนังกิ๊บๆเลยนะครับ อ่า ประตูไฟฟ้านะครับ แบบนี้ นะครับ อืม นี่นะ นะครับ ทุกอย่างอยู่ครบเลย สติ๊กกงสติ๊กเกอร์นะครับ เห็นไหม อ่า ปรับความสูงได้นะครับ ปรับความสูงความหมายคืออันเนี้ย จะปรับความสูงต่ำเตี้ยขึ้นสูงนะครับ ก็สามารถที่จะปรับได้นะครับ มันมีวิธีปรับนะครับ ก็นี่เดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีปรับกันนะครับ ในส่วนของ ฝากระโปรงเห็นไหมน็อตเดิมๆไม่มีขยับเลยนะครับน็อตเดิมๆไม่มีขยับเลยร่องน้ำชัดเจนนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ นี่รถเกรด A นะครับคันนี้นะ รถเกรด A เลยนะครับ เบาะหลังนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับคันนี้ยังเตะนี่ทำไม่ได้นะครับ ก็ต้องปิดเป็นไฟฟ้าแบบนี้นะครับ อืม นี่นะ สวยเลยนะครับ นี่ เบาะหนังแบบนี้เลย นะ อ่ะมาชมกันที่ตัวห้องโดยสารด้านหน้ากันนะครับคันนี้นะครับก็จะได้เป็นจอวิทยุแบบทัชสกรีนแล้วนะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับนี่ก็ปรับความแรงลมปรับอะไรก็ว่ากันไปครับลดขึ้นลดอะไรนะครับอันนี้ก็เพิ่มได้ นะครับเป็นแอร์ออโต้ปรับได้เลยนะครับแล้วก็มีจุด อ่าชาร์จหนึ่งจุดนะครับแล้วก็ ยู เอส บี ตรงนี้นะ นี่นะครับ กุญแจให้ครบๆเลยนะครับสองดอกนะแบบนี้เลย นะครับกุญแจครบๆเลยแล้วก็ปิดตรงนี้ได้ไหมนี่ นะครับ ก็เปิดปกติเลยปุ๊บ วางแก้วน้ำนะครับ นี่มี อ่า Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับในส่วนของตัวนี้นะครับ ที่พวงมาลัยไม่มีรอกไม่มีร่อนเลยนะครับด้านซ้ายออฟควบคุมเครื่องเสียงนะครับปรับโหมดแล้วก็ในส่วนของปรับเสียงนะครับ ด้านขวาก็คือควบคุมในส่วนของหน้าจอหน้าปัดเรานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นระบบ Boost Control นะครับเดินทางไกลนะลูกค้าสามารถล็อกความเร็วได้นะครับ ทางตรงๆยาวๆลงใต้ก็ล็อกความเร็วได้นะครับเราก็จะได้ไม่ต้องคอยเหยียบคันเร่งนะครับที่ ในส่วนของเท้าที่เหยียบคันเร่งนะ แล้วก็มี Paddle Shift นะครับ ลดหรือเพิ่มเกียร์นะครับเชิญเกียร์ได้โดยปลายนิ้วสัมผัสนะ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับเลขไมล์แท้แน่นอนการันตีนะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไมล์ซึ่งเรามีการเช็คระยะคือการ service ศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้ามั่นใจเลยก็เอาเลขตัวถังอะไปเช็คกับ เดี๋ยวนี้มันเช็คออนไลน์ได้หมดทุกศูนย์แล้วครับสำหรับ Toyota นะเนี่ยเห็นไหม Key Tag ต่อไปก็คือเข้ารับบริการครั้งต่อไปก็คือ ห้าหมื่นเจ็ดร้อยสิบแปด กิโลนะครับ นี่หรือมีนาปีหกเก้านะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนก็ได้นะครับอันนี้ไมล์ สี่หมื่นสามพัน แสดงว่าเข้าสวิตมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตัวนี้ลูกค้าก็จะตาม book อย่างนี้เลยก็ได้นะครับอ่าแล้วก่อนหน้านี้เราก็จะมีประวัติการเข้า maintenance อยู่แล้วนะครับ แล้วก็กระจกปรับไฟฟ้าออโต้สี่บานนะ อ่ะเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันบ้างนะครับ อึ๊บ อ่ะมาห้องเครื่องนะครับ ไหน ฝากระโปรงเดิมๆน็อตไม่มีขยับเลยนะครับสวยๆนะครับนี่ แผ่นเพจนะครับอยู่ตรงรุ่นเลยนะอันนี้ห้องเครื่องเขาล้างมาแล้วรอบหนึ่งนะลูกค้านะก็เดี๋ยวต้องล้างอีกรอบนึงตอนที่ส่งมอบนะครับนี่ คานรับฝากระโปรงหน้านะครับน็อตดำนะครับหัวไม่มีบิ่นเลยนะครับไม่มีถลอกเลยเห็นไหม สวยๆเลยนะครับนี่ นะครับ อืมแบบนี้นะครับหม้อนงหม้อน้ำ mark จุดเดิมนะครับ อยู่ครบตกตลอดนะครับ แบบนี้เลยนะ นี่ครับคือรถเกรด A ของเรานะครับสำหรับเจ้า Fortuner คันนี้นะครับ อ่า ราคานะครับอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะ เก้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทสำหรับเจ้า Toyota สองจุดสี่ วี ปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบ นะครับ คันนี้นะ ค่าตัวสมน้ำสมเนื้อกับเลขไมล์แล้วก็รถเกรด A อย่างนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ซื้อเงินสดของออฟนะครับ ไม่มีบวก VAT แล้วนะครับ ซื้อเงินสดของออฟไม่มีบวก VAT แล้วนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ไหม จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ส่วนลูกค้าต้องการผ่อนกี่ปีก็สามารถให้ออฟคำนวณค่างวดเบื้องต้นได้นะครับ ทั้ง สี่ ปี ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปีนะครับ ก็ให้ออฟคำนวณค่างวดได้เลยนะครับ หรือว่าลูกค้าจะวางดาวน์เพื่อลดยอดจัด นะครับ แล้วก็ลดยอดผ่อนก็ได้นะครับ ก็แจ้งออฟมาได้เลยนะครับ นี่ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สองสองเก้า ศูนย์ห้าสามห้า นะครับ ศูนย์หกสาม สองสองเก้า ศูนย์ห้าสามห้า นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ออฟได้เลยนะ ยังไงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ รถดีรถสวยรถราคาโอเคอย่างเงี้ยไปไวแน่นอนนะครับ ท่านใดสนใจต้องรีบเข้ามาเลย หรืออยากวิดีโอคอลลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถวิดีโอคอลคุยออกออฟได้นะ เพราะว่าเรามีลานจอดจริงนะ แล้วรถนี่ก็คือแทบจะหมดแล้วนะครับ นี่ลูกค้านะ รถก็แทบจะหมดแล้วนะครับ นี่ นะครับ ก็ยังไงแล้วสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ ย้ำเลยนะครับ เบอร์ ศูนย์หกสาม สองสองเก้า ศูนย์ห้าสามห้า นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ